สนับสนุนโดย
เจลลี่ปีโป้
รูมอสพลัสสวิตไฟ กูลิโกป๊อกกี้
กลับเข้าสู่ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ ตอนนี้เราก็มาถึงสิ่งที่เป็นที่สุดของความพีคในวันนี้กันแล้วนะครับ ไปดูกันเลยกับอันดับที่หนึ่งไก่ชนที่แพงที่สุดในโลก
และตอนนี้อยู่กับเจ้าของฟาร์มนะพี่เบิร์ตสวัสดีค่ะ ภารกิจเชียร์เนี่ยเขาบอกว่าตามหาสัตว์ที่มีค่าตัวห้าสิบล้านบาท
ครับ
มีจริงหรือเปล่า
มีจริงครับ
จริงๆเหรอ
ใช่ครับ
ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมปรบมือให้กับตัวเขียวตัวนู้น ไม่ใช่
ครับ
มีจริงๆนะ
มีเดี๋ยวพาไปชม
เดี๋ยวพาไปชม
ครับ
ตัวข้างๆพี่หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ด้วย
ไม่ใช่ครับครับ
นี่คืออะไรคะ
นกไฮยาซินครับ
นกไฮยาซินเนี่ยเชียร์เคยได้ยินว่าเป็นนกที่มีมูลค่าเนี่ยสูงสุดในตระกูลนกแก้วเลยไม่ใช่เหรอพี่
ครับ ใช่ครับ อย่างเล็กๆก็ตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณหกแสนห้าถึงเจ็ดแสนบาทหกแสนห้าถึงเจ็ดแสนบาท
เดี๋ยวช้าก่อนตัวแค่นี้
เนี่ยครับ ใช่ครับ
หกหกเจ็ดแสนแล้วเหรอพี่
ใช่ครับ
อย่างนี้ตัวนี้ไม่หลักล้านเลยเหรอ
ก็เดี๋ยวถ้าเข้าคู่กันปุ๊บเนี่ย พวกนี้ถ้าเข้าคู่หรือว่าอ๋อพอไข่ปุ๊บเนี่ย ก็มูลค่าจะไปสี่ล้านถึงสี่ล้านห้า
บ้าบ้างั้นเอาคู่นี้เลยดีกว่าพี่เนี่ย ตัวนี้กับตัวนี้เขาเข้าคู่กันแล้ว
ครับ เข้าคู่กันแล้วก็คือนกเหล็กรักกัน ทีนี้เราก็ต้องมารอลุ้น รอลุ้นตอนอายุหลังสี่ปีไปแล้วครับ
พี่ แต่ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเชียร์อยู่
ไม่กัดไม่กัด
แล้วเขารู้สึกอะไรอยู่
จับปากจับปากเล่นอยู่ครับ เขาเล่นเขาเล่น
จะ นี่คือเล่นเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่คืออาการล้อเล่นนะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วเราให้เขา
ได้ครับอ่ะยืดแขนไป
อ๋อนี่ไงเนี่ยไอ้สวัสดีค่ะ
อ่า ขึ้นละ
อ๋อนี่ไง อ่ะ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 
ไม่กัดไม่ ไม่กัดไม่กัดไม่กัด
อ่ะไม่หิวนะ
ไม่หิวครับ
แขนนะเพื่อนนี่แขนนะ มันมันจิกมันมันมันงับมันงับ
เลียเล่นครับ
นี่เล่นเหรอพี่
เล่นครับ
เลือดไหลแล้วนะ
จริงเปล่า
ไม่จริงไม่จริงแต่ว่าเมื่อกี้มันแบบเหมือนมันงับนิดนึง
เอามาพลอยมา
โอ้โหอะไรที่ทำให้หลงรักจนสะสมแล้วก็เลี้ยงเขาเป็นลูกได้แบบหลายตัวขนาดนี้ไฮยาซินนะคะ
ก็ ถ้านกสายพันธุ์อื่น จะกัด
ค่ะ
มีแงบบ้างเอานิ้วไปแหย่มันแงบ
อ่า เนี่ย
แต่ไฮยาซินแหย่มันไม่ค่อย
เนี่ย
มันจะเป็นน่ารักแล้วเชื่อง
พร้อมแล้วไปเลย
ไป
อุ้ยสวยอ่ะ อุ้ยมีตัวเล็กด้วยอ่ะ
เป่านกหวีด
ยาก แต่ว่านี่เป็นเพียงแค่สัตว์ชนิดแรก
ใช่ครับ
นกไฮยาซินนี่ก็ว่าเด็ดแล้วนะคะ
ครับ
แต่เห็นบอกว่ามีอีกมีมีสัตว์อะไรอีกคะพี่ฟาร์มแห่งนี้
มีอีก ก็มีควายยักษ์ควายงามนะครับ
ควายยักษ์นั่นหมายความว่าตัวใหญ่กว่าที่อื่น
ใหญ่แน่นอนครับ
แน่นอนนะ
แล้วสวยด้วย
สวยด้วย
ใช่ครับ
ไปไปเลยดีกว่าค่ะไปยาย่าไปกับพี่เชียร์ลูก
ครับ
และตอนนี้ก็คือจุดของคอกควายงามควายยักษ์
ครับ
ยักษ์จริงๆคุณผู้ชมตั้งแต่ตรงนู้นมาเนี่ยระดับแชมป์หมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ตัวนี้ยังไงคะ
ตัวนี้ ตัวนี้ได้ที่หนึ่งของโลก ตัวนี้ได้ที่หนึ่งของโลก
ของโลก
ใช่ครับ คือเอาแกรนด์แชมป์มาชิงกันอีกทีหนึ่ง
หมายความว่า
เป็นครั้งเดียวของ เป็นครั้งเดียวของประเทศไทย
เอาแชมป์จากทุกแชมป์เนี่ยมาเจอกัน
แกรนด์แชมป์มาเจอกัน
ใช้คำว่าแกรนด์แชมป์ด้วย
แกรนด์แชมป์นี่จะเหนือแชมป์
อันนี้คือลำดับยศไม่ถูกเลยอะคือต้องเป็นแบบ
ครับ
super super grand champ super grand champ อะ
ใช่ครับ
ประมาณนั้นเลย
ใช่ครับ
ซึ่งคือตัวนี้
ใช่ครับ
ถ้าเปรียบคือที่หนึ่งของโลก
ใช่ครับ
ชื่ออะไรคะ
ทอฝันครับ
ทอฝัน
ใช่ครับ
เข้าไปดูใกล้ๆได้ไหมพี่ได้นะยินดีนะนี่หนูว่าอยู่นครราชสีมาที่ไหนเหรอเขาใหญ่เขาใหญ่
ได้ครับ เดี๋ยวพาไป
<laughs> อุ้ยคุณพี่ชอบ <laughs> ได้แล้วหนึ่งตัวนี้คือทำไมใหญ่ได้ขนาดนี้พี่
คือพันธุกรรมเขาเขาใหญ่ เหล่าพ่อแม่เขาเป็นควายอุทัยธานี
ค่ะ ค่ะ
ครับ เป็นควายเหล่าเหล่ายักษ์ของอุทัยธานี
ค่ะ
ผสมกันออกมา แล้วใหญ่แล้วสวยงาม แล้วไปประกวดได้แชมป์และแกรนด์แชมป์
ค่ะ
เยอะมากของประเทศไทย
ค่ะ
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบในควายกินเนื้อทั่วๆไปเลยราคาตัวเท่าไหร่คะ
ก็อยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น
สามหมื่นห้าถึงสี่หมื่น
ใช่ครับ
ถ้าถ้าเป็นระดับแชมป์ประมาณเท่าไหร่ยังไม่ใช่ตัวนี้นะเอาระดับแชมป์ทั่วไปอะค่ะ
ครับ ครับ ก็ไม่ต่ำกว่าสามล้าน เอาว่าแชมป์นะครับ ไม่ใช่เกี่ยวกับแกรนด์แชมป์นะครับ
แชมป์นะ
ครับ
จะมีแชมป์แกรนด์แชมป์และนี่คือสุดยอดของแกรนด์แชมป์
แชมป์แกรนด์แชมป์ ใช่ครับ
โอ้โหงั้นถ้าเชียร์เดานะพี่
ครับ
ถ้าแชมป์สามล้านแกรนด์แชมป์ต้องสิบล้านอะ
ครับ ก็ต้องได้ครับ
ต้องได้
ต้องได้ครับ
ตัวนี้ไม่กล้าเดาเลยนะ
ครับ
เอ๊ะหรือว่ามูลค่าห้าสิบล้านคือตัวนี้เหรอคะเชียร์เดาเลยอะตัวนี้
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่มีอีก
มีอีก
เดี๋ยวพาไปชม
แสดงว่าตัวนี้ไม่ใช่ห้าสิบล้านโอเคล้านโอเคโอเคโอเคเขารู้ละไม่ใช่ตัวเองเขารู้ละตัวนี้ถ้างั้นขอเดานะพี่เบิร์ดนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ยี่สิบห้าล้าน
ถ้าผมมีตังค์เยอะนะ ยี่สิบล้าน ยี่สิบห้าล้านผมก็ซื้อ แต่ไม่รู้ว่าจะมีคนบ้าอย่างเราหรือเปล่า
แสดงว่าพี่จะบอกว่าราคาขึ้นอยู่กับความพึงพอใจแล้วก็เจ้าของจะให้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ ใช่
ก็เปรียบง่ายๆก็ประมาณนี้แหละ
ใช่ครับ
นี่คือทอฝันนะ
ใช่ครับ
แต่คุณผู้ชมภารกิจชียังไม่สำเร็จนะเพราะว่าตัวนี้ยังไม่ใช่สัตว์ห้าสิบล้านที่เป็นค่าตัวของเขา
ใช่ครับ
แสดงว่าต่อไปคือใช่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เดี๋ยวจะพาไปชม
และแล้วคุณผู้ชมสิ่งที่เชียร์ตามหานี่เหรอคะสัตว์ที่มีมูลค่าค่าตัวห้าสิบล้านบาทพี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ตัวนี้
อ้าวตกใจนึกว่าตัวนี้
อันนี้แค่เบอร์รอง
บรอง
เบอร์รองก็คือได้ชนแค่สิบหกสิบหกล้านสิบหกล้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ใช้คำชิลมากเลยแค่สิบหกล้าน
เบอร์รอง สิบหกล้านห้าแสนครับ
สิบหกล้านห้าแสนอย่าบอกนะนี่คือค่าตัวเขา
ครับ จะเป็นตัวรอง เอ่อเขาชนะมายกกว่าๆครับเมื่อประมาณสามเดือนที่แล้ว
ไก่ชนนี่คือเขาจะวัดค่าตัวจากไฟที่เรา
ใช่ครับ
ไปสู้มาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับชนะเดิมพันแพงแค่ไหนเหล่ากอดีแค่ไหนชนะไวไหมติดตาเซียนไหม
ค่ะ อ่ะฮะ ไก่ชนเนี่ยเป็นกีฬาใช่ไหมคะ
สนามชนไก่นะครับเปิดถูกต้องตามกฎหมายนะครับเสีย
ค่ะ
ให้รัฐบาล
อืม
นะครับแล้วก็หนังสือออกจากกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
ออกจากผู้ว่าถูกต้องตามกฎหมายให้มีการแข่งขันเพื่อ
อ่าฮะ
เกษตรกรจะได้มีการเพาะพันธุ์ไก่ชนเพื่อเสริมสร้างอาชีพให้ครอบครัวนะครับ
อืม ค่ะ อ่าเพราะว่าคือใช้คำว่าเดิมพันอาจจะเข้าใจผิดว่าเอ้ยเป็นการพนันหรือเปล่าต้องบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ ใช่ครับ
นี่คือถูกต้องตามกฎหมายและนี่คือแชมป์แห่งประเทศไทยล่าสุดเลย
ครับ ใช่ครับ
แต่ตัวนี้มูลค่าคือสิบหกล้านห้าแสน
ใช่ครับ
เชียร์ยังไม่เจอตัวที่มูลค่าห้าสิบล้านเลยนะ
รอแป๊บหนึ่ง
เขากำลังจะมาใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
งั้นเชียร์ขอเจอเลยได้ไหมคะ
ได้ครับ
มา
ตรงนี้ครับแดงหล่อ
เราได้เห็นความแตกต่างเลยจากตัวเมื่อสักครู่นี้อย่างน้อยที่สุดหางเขาสวยมาก
ครับ ใช่ครับ
คุณลักษณะอะไรที่ห้าสิบล้านบาทคุณผู้ชมตัวนี้ห้าสิบล้านบาทนะคะจะไม่กล้าแตะเลยเนี่ย
ครับคือไก่ตัวเนี้ยเป็นไก่ที่ผมเพาะขึ้นมาเองพอเรามองว่า ตัวเนี้ยเก่งแล้วแล้วเป็นลูกเกิดแล้วด้วย ก็เลยไปได้คู่ชนเดิมพันห้าสิบล้านหกแสนบาทห้าสิบล้านหกแสนบาทณตอนนี้เรามีรายได้จากเขาต่อเดือน
ค่ะ
สองล้านถึงสามล้านบาทโดยการขายลูกไก่
ค่ะ
แล้วก็ค่าฝากผสมส่วนมากจะตกเดือนละประมาณสองล้านห้าถึงสามล้าน
นั่นหมายความว่าตัวนี้
ครับ
แพงที่สุดในโลกในตอนนี้เลยป่ะคะ
ก็ว่าได้นะครับ
นั่นหมายความว่าวันนี้ภารกิจของเชียร์สำเร็จแล้วขอมอบโบชิ้นนี้ให้กับแดงหล่อค่ะ นี่ พี่เบิร์ดคะ
ครับ
รับแทนแดงหล่อด้วยนะคะ นี่แหละค่ะคือความพิเศษนะคะ ในช่วงหยิบชิ้นโบแดงของเชียร์นะสุดล้ำค่าจริงๆ วันนี้เชียร์ได้เจอสัตว์ที่มีมูลค่าค่าตัว ห้าสิบ ล้านบาท แต่ครั้งหน้านะคะ ความพิเศษความสนุกทั้งหมดนะคะ ใน The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะ ภารกิจติดโบจะเป็นที่ไหนเป็นอย่างไรนะคะ ทุกวันอาทิตย์ค่ะ ห้าโมงเย็นทางช่อง สาม กดหมายเลข สามสิบสาม แห่งนี้ วันนี้เชียร์พี่เบิร์ดแล้วก็แดงหล่อลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เรียกได้ว่าวันนี้เราจัดเรื่องราวสุดพีคมาให้คุณผู้ชมกันแบบเต็มอิ่มเลยทีเดียว หวังว่าจะถูกใจทุกคนนะครับ ส่วนสัปดาห์หน้า The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ จะพาไปติดโบให้กับของที่เป็นที่สุดกันที่ไหน ต้องติดตามชม ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราซันไลฟ์ เยลลี่ปีโป้